รวมปฏิทินนำโชคเลขเด็ดเลขแม่นเข้าดีมากค่ะ ก็มาเริ่มกันที่ตารางตัวเลขของวันพฤหัสบดีที่ สิบหก กุมภาพันธ์นะคะ ก็ให้เลขมาในตารางก็คือเลข ห้า เจ็ด สอง ศูนย์ สาม เก้า หก ค่ะ ตัวเลขในตารางนี้ก็ถือว่าแม่นมากเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าเข้าต่อกันมาหลายงวดแล้วค่ะ อย่างงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราที่ผ่านมาก็มา สี่เจ็ด ล่างนะคะ ของงวดวันที่ หนึ่ง กุมภาก็มา เก้าสอง ล่างอีกเช่นเคยค่ะ แล้วก็ของวันพฤหัสบดีที่ สิบหก กุมภาพันธ์นี้ ตัวเลขในตารางจะมาตัวไหนก็ต้องเดากันต่อไปค่ะ และถ้าเรามองแล้วก็วิเคราะห์ตัวเลขในตารางนี้ดูนะคะ อย่างวันอังคารให้เด่นสี่มาก็มา สี่เจ็ด ล่างค่ะ ของวันพุธให้เด่นเก้ามาก็มา เก้าสอง ล่างค่ะ แล้วก็ของวันพฤหัสบดีให้เด่นศูนย์มาค่ะ ก็ไม่รู้ว่าศูนย์จะมาคู่กับตัวไหนนะคะ ถ้าจับก็คือ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ แล้วก็ศูนย์เก้านะคะ ส่วนตัวแอดมินเองนะคะ ตัวเลขในตารางนี้ถ้าให้แอดมินเลือกนะคะ แอดมินก็จะเลือกเลข ห้าเจ็ด กับ สามหก ค่ะ เพราะว่าเป็นตัวเลขที่แอดมินชอบ แล้วก็จะตามต่อในงวดนี้ค่ะท่านผู้ชม ถ้าผิดถูกยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นความชอบส่วนตัวค่ะ มาต่อกันที่ปฏิทินหลวงปู่สดให้ลาภค่ะ มาไล่ดูตั้งแต่งวดวันที่ สิบเจ็ด มกรานะคะ ก็ให้ สี่เจ็ด ล่างมาก็เข้า สี่เจ็ด ล่างนะคะ แล้วก็งวดวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ให้เด่นหนึ่งมาก็มา หนึ่งหนึ่ง บนนะคะ ของงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นี้นะคะ ให้เด่นสามมาค่ะ สองตัวก็มี เก้าสาม เก้าแปด แปดสอง แปดสาม สามสอง สองเก้า ค่ะ ส่วนถ้าใครชอบเลขสามตัวนะคะ ก็ตามได้ค่ะ มีตัวเลข สองเก้าสาม เก้าสามแปด สามแปดสอง แปดสองเก้า นั่นเองค่ะท่านผู้ชม ในปฏิทินใบนี้นะคะ ก็มีตัวเลขที่น่าติดตามกันอยู่หลายตัวเลยนะคะท่านผู้ชม อย่างเช่นตัวเลข แปดสอง ก็ไปตรงกับแนวทางของอาจารย์นรานะคะ ที่ให้ แปดสอง มาเม็ดเดียวให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะ แล้วก็มีเลข เก้าสาม แปดสาม นะคะ ที่เราน่าจะตามต่อกันค่ะ และใดๆนะคะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดโปรดตามอย่างมีสตินะคะ เลขจับคู่ไม่เด่นแต่เด่นเลขเจาะให้เด่นสามค่ะ ต่อที่ใบปฏิทินจีนใบนี้กันบ้างค่ะ ของงวดที่แล้วให้มา หนึ่งเก้าสอง ก็เข้า เก้าสอง ล่างเน้นๆเลยนะคะ แล้วก็ของงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ให้เด่นมา แปดสองสาม นะคะ สามตัวก็มองเห็นเป็น สามสองแปด สองแปดสาม สองตัวก็จะมี สองสาม สองแปด แล้วก็ แปดสาม ค่ะ มีใครแปลแล้วก็มองเห็นตัวเลขที่แตกต่างจากในนี้ไหมคะ ตาดีได้ตาร้ายเสียนะคะ แล้วก็มาต่อที่ปฏิทินจีนใบนี้นะคะ ที่ชาวเน็ตเขาพากันเรียกว่าปฏิทินปรางทิพย์นั่นเองค่ะ เพราะว่าเลขในปฏิทินใบนี้ไปตรงกับแนวทางของปรางทิพย์ลูกซาตานมาสองงวดต่อกันนะคะ แล้วก็หลุดไปงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะคะ เลขหนึ่งเจ็ดศูนย์อยู่ในปฏิทินไม่มีแล้วก็ไม่มาค่ะแต่ก็ยังมีหลายคนนะคะที่เขาแปลตัวเลขแล้วก็ถูกกันไปหลายคนค่ะ อย่างเช่นเลขเขาบอกว่าหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันก็พากันไปแทงหนึ่งหนึ่งก็ถูกกันค่ะ แอดมินก็มองว่ามันก็ขึ้นอยู่กับดวงแหละค่ะ คนดวงดีจะซื้อตัวไหนมันก็ถูก ก็ไม่ว่ากันเนาะ เอาละค่ะ มาต่อกันที่ตัวเลขในปฏิทินนะคะ ของงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ค่ะ ก็เลขที่เห็นในปฏิทินก็มี แปดหนึ่งสาม นะคะถ้าให้แปลสามตัวก็จะได้ สามหนึ่งแปด แปดหนึ่งสาม หนึ่งสามแปด ค่ะท่านผู้ชม ถ้าจับสองตัวก็จะได้ แปดหนึ่ง แปดสาม แล้วก็หนึ่งสาม ค่ะ แปดสาม มาอีกแล้วนะคะ ถ้าใครจะตาม แปดสาม ต่อก็ตามต่อได้เลยนะคะ เลือดนักสู้อย่างเรามันต้องตามให้ถึงที่สุดค่ะ แล้วก็มาต่อที่ปฏิทินใบนี้นะคะ ก็เป็นอีกใบแนวทางหนึ่งที่น่าติดตามต่อนะคะ เพราะว่าเข้ากันมาอย่างต่อเนื่องหลายงวดแล้วค่ะ ไล่มาตั้งแต่งวดวันที่ สิบหก มกรานะคะ ก็มา สี่เจ็ด ล่างค่ะ งวดวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ก็มา สองเก้าเก้าสอง ล่างนะคะ ท่านผู้ชม แล้วก็งวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ เลขเด่นที่ให้มาก็มี ห้าหนึ่งหก สองตัวก็มี ห้าหนึ่ง ห้าหก หกหนึ่ง ค่ะก็นี่คือเป็นตัวเลขเน้นที่เราน่าตามต่อค่ะ มาดูตัวเลขในปฏิทินจีนอีกหนึ่งใบนะคะ ของงวดที่แล้วก็มา เก้าสอง ล่างเต็มๆเลยค่ะ แล้วก็ของงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นี้นะคะ เลขที่เด่นก็มี หนึ่งสี่แปด แปดหนึ่งสี่ หนึ่งสี่ หนึ่งแปด แล้วก็ สี่แปด นั่นเองค่ะ ถ้าใครชอบตัวเลขและก็แนวทางในปฏิทินใบนี้นะคะ ก็ตามต่อกันได้เลยค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะและทุกอย่างในคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะคะ ท่านผู้ชม โปรดใช้สติแล้วก็วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ แอดมินจะนำแนวทางดีๆเลขเด็ดๆมาฝากอีกเช่นเคยนะคะ รอติดตามในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ